คุณตาเก็บขวดขายเลี้ยงหลานจนแก่ไม่มีใครคิดว่าเด็กคนนี้จะโตมาสร้างบริษัทระดับโลกแต่ในวันเปิดบริษัทกลับมีบางอย่างที่ไม่มีใครลืมได้ สิ่งที่เขาพบในขวดใบสุดท้ายทำให้ทุกคนเงียบทั้งห้อง มันคืออะไรแล้วทำไมถึงทำให้ชายคนหนึ่งร้องไห้ทั้งยืน คุณตาใส่หมวกฟางเก่า เสื้อเชิ้ตขาดตรงไหล่ มือสั่นๆกำลังเก็บขวดพลาสติกหน้าร้านสะดวกซื้อ เสียงรถยนต์วิ่งผ่านดังวืด กลิ่นน้ำเน่าจากท่อข้างทางลอยแตะจมูก ฝนเพิ่งหยุดตก พื้นเปียก ขวดหลายใบลื่นมือ ขณะเขาก้มเก็บขวดที่หล่นใต้ท้องรถ เสียงแตรดังลั่น รถคันใหญ่เบรกกระทันหันห่างแค่คืบ คุณตาถอยหลังทัน หัวใจเต้นโครม หอบหายใจแรง คนขับรถตะโกนด่า แต่คุณตาแค่ยกมือไหว้ สายตาอ่อนล้า เขาไม่ได้โกรธ เพราะขวดเหล่านี้ คือต้นทุนเลี้ยงหลานชายวัย7 ขวบ หลานชายนั่งรออยู่ที่บ้านไม้ชั้นเดียว หลังคารั่ว ใต้ถุนเปียก มือเล็กๆถือสมุดวาดภาพ เขียนคำว่าคุณตาของผม คืนนั้น ลมพัดแรง เสียงสังกะสีตีโครมคราม คุณตานอนข้างกองขวด แขนข้างหนึ่งโอบตัวหลานไว้ อีกมือกุมหน้าอก เพราะจู่ๆเจ็บแน่น แต่เขาไม่พูด เพราะกลัวหลานตกใจ เพียงยิ้มฝืน ลูบหัวหลานเบา ฮ่าฮ่าวันต่อมา คุณตานั่งพักตรงซอกตึก ดวงตาแดง ไอจนหน้าเขียว แต่ยังฝืนลุก เดินไปเก็บขวดหลังตลาดสด ตรงมุมหนึ่งของตลาด มีถุงขยะพลาสติกวางกองสูง กลิ่นคาวเลือดจากปลาติดจมูก มีแมลงวันบินวน คุณตาเดินผ่าน จู่ๆมีบางอย่างขยับในกองถุง เสียงกรอบแกรบเบา ฮ่าฮ่าเขาหยุด ก้มลงมอง ในถุงขยะใสใบหนึ่ง มีทารกตัวแดงร้องไห้ คุณตาชะงัก ขนลุกทั่วตัว ลมหายใจติดขัด มือที่ถือขวดหลุดจากแรงบีบ ตกลงพื้นเสียงดังกรุ้งกริ้ง ดวงตาเบิกโพลงมองไปรอบข้าง ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยินเสียงทานกล้อง เขาย่อตัวลง มือสั่น เปิดปากถุง เด็กทารกยังมีสายสะดือ ตาแดงก่ำจากการร้องนาน คุณตาอุ้มขึ้นมา อ้อมแขนเขาเย็นเฉียบ กลิ่นเลือดติดจมูก ทารกสั่นเทา แต่เงียบลงเมื่ออยู่ในอกของชายชรา ทันใดนั้น เสียงตำรวจตะโกนมาแต่ไกล มีคนแจ้งว่าพบทารกถูกทิ้ง คุณตารีบยื่นเด็กให้ แต่เจ้าหน้าที่หันมามอง ไม่เห็นเด็กในมือคุณตาเลยแม้แต่นิดเดียว คุณตาอุ้มอะไรครับ เขามองลง แขนตนเองว่างเปล่า ไม่มีทารก ไม่มีเลือด ไม่มีเสียงร้อง ริมฝีปากแห้งผาก หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงเจ้าหน้าที่เบาลง คุณตาไปโรงพยาบาลเถอะครับ คุณดูไม่ดีเลย คุณตาส่ายหัว ย้ำเสียงแน่น ผมเห็นเด็กอยู่ตรงนี้ หลานชายที่วิ่งตามมาถึง จับมือคุณตาแน่น น้ำตาไหล คุณตากลับบ้านเถอะครับ คุณตาเงยหน้าขึ้น แสงแดดจ้า ใบหน้าหลานชายคล้ายกับเด็กทารกในฝันเมื่อกี้ ทุกอย่างเริ่มพร่า เสียงรอบตัวหายไป ร่างเขาทรุดนั่ง ดวงตายังมองแขนของตนเอง เหมือนยังอุ้มบางสิ่งไว้แน่น แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัว เบาแต่ชัดเจน ดูแลเขาให้ดีเขาจะเปลี่ยนโลก หลายปีผ่านไป หลานชายโตเป็นหนุ่ม เรียนเก่ง มีไอเดียแปลกใหม่ เปิดบริษัทรีไซเคิลจากขยะ ชื่อบริษัทตั้งตามชื่อเล่นของคุณตา ในวันเปิดตัว เขาเดินมาพร้อมสูทเรียบร้อย จับไมค์แน่น ประกาศต่อหน้าสื่อและผู้คน ชายที่เก็บขวดเลี้ยงผมทั้งชีวิต คือประธานคนแรกของบริษัทนี้ เขาชี้ไปที่ชายชราคนหนึ่งบนรถเข็น คุณตายิ้ม น้ำตาไหล แต่ขณะนั้นเอง ไฟบนเวทีวูบวาบ เสียงในห้องสะท้อนผิดปกติ กลิ่นเหม็นไม่ลอยแผ่วมา ภาพบนหน้าจอ เล็ก กระพริบ ขึ้นรูปขวดแตก ตามด้วยภาพเด็กทารกในถุงขยะ เสียงหัวเราะเด็กดังขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าภาพนี้มาจากไหน คุณตาหน้าซีด หลานชายหันไปมองคุณตา ถามเบา ฮ่าฮ่าคุณตาเกิดอะไรขึ้น มือคุณตาสั่น ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนเขากลับไปอยู่ตรงตลาดสดอีกครั้ง ในหัว มีเพียงเสียงเดิมซ้ำ ฮ่าฮ่าเขาจะเปลี่ยนโลก แต่จะเริ่มจากความตายก่อน เสียงเด็กหัวเราะยังดัง ลอดลำโพงของเวที แม้จะปิดสัญญาณไปแล้ว คนในงานเริ่มกระซิบ สายตาหลายคู่หันมอง บางคนถอยหลัง บางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย หลานชายยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง เหงื่อไหลเต็มหลัง เขาหันไปถามทีมงาน ใครเปิดภาพนั้นขึ้นมา ทีมงานหน้าเผือด ไม่มีใครแตะจอเลยครับ ไม่มีสัญญาณจากเครื่อง ไฟบนเวทีวูบอีกครั้ง ภาพเด็กร้องไห้หายไป แต่แทนที่ด้วยภาพชายแก่ อุ้มเด็กในอ้อมแขน ตรงฉากหลังเป็นกองขยะเปียก ภาพค่อยๆ ขยับ เหมือนคลิปวิดีโอเก่า ภาพนั้นคือคุณตาเอง เสียงเด็กกระซิบผ่านลำโพง ผมยังอยู่ตรงนี้ คุณตาหอบหายใจ มือกุมอกแน่น หลานชายประคองไว้ คุณตาอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับ ดวงตาคุณตาหลับแน่น ภาพในหัวเขากลับมาอีกครั้ง ขวดแตกกระจาย เสียงทานกล้อง มือของเขาที่อุ้มเด็กเต็มไปด้วยเลือด เขาสะดุ้งลืมตา สบตาหลานชาย เสียงแผ่วเบา หนีไป ทันใดนั้น หน้าจอใหญ่ดับลง ทั้งห้องมืดสนิท เสียงดังปังเหมือนขวดแก้วแตกใต้เท้า คนในงานเริ่มกรีดร้อง ไฟฉุกเฉินติดขึ้น สว่างสีแดงวาบ บนเวทีปรากฏเงาดำของเด็กเล็กคนหนึ่ง ยืนอยู่นิ่ง ฮ่าฮ่าไม่มีหน้า ไม่มีปาก แต่เสียงหัวเราะยังดังอยู่ในหัวทุกคน หลานชายกอดคุณตาแน่น น้ำตาไหล ใครกันแน่ที่ผมช่วยไว้วันนั้น ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงกระซิบเบาๆจากความมืด ขยะของคนหนึ่งอาจเป็นชีวิตของอีกคน คุณตาเหม่อมองไปข้างหน้า ใจสั่น เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เขาเจอวันนั้นในกองขยะ ไม่ใช่แค่เด็กทารก แต่คือบางสิ่งที่ถูกทอดทิ้ง และรอวันที่จะกลับมา ผ่านร่างของหลานชายเขาเองหลานชายเริ่มสั่น ร่างกายเขาเย็นเฉียบ ริมฝีปากเริ่มซีด ดวงตาเบิกโพลงมองขึ้นไปบนจอที่ดับสนิท เขากระซิบถามคุณตา วันนั้นคุณตาเอาเด็กคนนั้นไปไหนครับ คุณตาหันหน้าช้า ฮ่าฮ่าเสียงแหบพร่า ตอนตำรวจมาเด็กหายไปแล้ว แต่เสียงเขายังอยู่ในหัวตา ตลอดมา หลานชายหลับตาแน่น ความทรงจำบางอย่างไหลย้อน ภาพตอนเด็ก คืนหนึ่ง ตื่นขึ้นมากลางดึก ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้จากใต้ถุนบ้าน เขาลงไปดู เห็นถุงพลาสติกเก่าใบหนึ่งขยับ แต่ตอนนั้นคิดว่าเป็นฝัน เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ตอนนี้ เสียงเดิมกลับมา กระซิบชิดข้างหู เราคือส่วนหนึ่งของกันและกัน ทันใดนั้น หลานชายทรุดตัว กรีดร้องสุดเสียง เหมือนมีบางอย่างกำลังดึงออกจากอก คนในงานแตกตื่น มีบางคนวิ่งหนี บางคนทรุดลงร้องไห้ กลิ่นเหม็นจากขยะเปียกลอยออกอวนเต็มห้อง ทีมงานตัดไฟทั้งระบบ แต่ไฟฉุกเฉินไม่ดับ กลับสว่างขึ้น และเผยให้เห็นเงาเด็กทารกอีกหลายร่าง ยืนเรียงอยู่ตรงพื้นหน้าเวที แต่ละร่างเปียกโชก ลำตัวบิดเบี้ยว ไม่มีเสียง มีเพียงสายตาที่จ้องมาทางคุณตา คุณตาลุกขึ้น แม้ขาจะอ่อนแรง แม้หัวใจจะเต้นผิดจังหวะ เขาเดินตรงไปหน้าเวที มองเงาเหล่านั้นนิ่งนาน ถ้าพวกเจ้ารอดก็เอาวิญญาณตาไปแทน ทันใดนั้น ลมเย็นพัดวูบ ทุกเงามืดหายไป กลิ่นขยะหายวับ ไฟทั้งงานสว่างขึ้น คนในงานนิ่งงัน หลานชายฟื้นขึ้น หายใจหอบ มือกำแน่น แต่คุณตาทรุดลงตรงหน้าเวที ใบหน้าอ่อนโยน แต่ดวงตาเปิดอยู่ มองไปยังที่ว่างเปล่า พร้อมรอยยิ้มสุดท้ายบนริมฝีปาก หลานชายโผล่เข้ากอด คุณตาอย่าทิ้งผมไป ไม่มีคำตอบ แต่เสียงกระซิบเบาๆดังจากลำโพง ขอบใจนะที่ไม่ทิ้งเรา จากวันนั้นเป็นต้นมา บริษัทไซเคิลยังเปิดต่อ แต่ทุกปีในวันก่อตั้ง หลานชายจะวางขวดใสใบหนึ่ง ไว้หน้ารูปถ่ายคุณตา ในขวดนั้น มีเพียงกระดาษแผ่นเล็ก ฮ่าฮ่าเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่า ความหวังของเราเคยถูกทิ้งในถังขยะ คืนหนึ่ง ขณะที่หลานชายยังคงนั่งทำงานในออฟฟิศ แสงไฟในห้องประชุมกระพริบเบา ฮ่าฮ่านาฬิกาบนผนังหยุดเดิน บรรยากาศเย็นวาบ เหมือนมีใครเดินผ่านด้านหลัง เขาหันขวับ แต่ไม่มีใคร กระจกหน้าต่างสะท้อนภาพเงาลาง ฮ่าฮ่าเป็นเงาของชายชราก้มหน้าถือถุงขวด เดินช้าๆผ่านไปทางประตูด้านใน แม้คุณตาจะจากไปแล้วนานนับปี แต่เงานั้นชัดเจนจนเขาต้องลุกตาม เขาเดินไปยังห้องเก็บของ เปิดประตูออก ภายในเงียบกริบ มีเพียงกลิ่นอับชื้นและกล่องกระดาษเก่า ฮ่าฮ่าแต่ตรงมุมหนึ่ง มีถุงขวดใบหนึ่งวางอยู่ ถุงเดียวกับที่คุณตาเคยใช้ มีขวดเปล่าหลายใบ และขวดหนึ่งมีจดหมายสอดอยู่ข้างใน มือเขาสั่นตอนหยิบออกมา กระดาษเก่าจนเหลือง ตัวหนังสือบางส่วนซีดเลือน แต่ข้อความหลักยังคงชัดเจน ถ้าวันหนึ่งหลานโตพอ และเข้าใจว่าโลกนี้ ไม่ได้ทิ้งแค่ขยะ แต่ทิ้งความรู้สึกของคนด้วย จงอย่าลืมเก็บมันขึ้นมา มือเขาแน่น น้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮ่าเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากหลังชั้นวางของ เขาหันไป ไม่มีใคร แต่ถุงขวดขยับเองเบา ฮ่าฮ่าเหมือนมีใครมาหยิบ จากนั้น ไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง และดับลง เมื่อเปิดไฟกลับมา ขวดทุกใบในถุงหายไป เหลือเพียงแผ่นกระดาษใหม่หนึ่งแผ่น เขียนด้วยหมึกสดใหม่ว่า เรายังอยู่ ในทุกสิ่งที่คนอื่นมองข้าม คืนนั้น เขกลับบ้านช้า แหงนมองท้องฟ้า ดวงจันทร์สว่างจ้า เขาหยิบขวดเปล่าขึ้นมาดู เงาสะท้อนในขวด มีใบหน้าคุณตายิ้มให้ ไม่พูดอะไร แต่ในความเงียบ เขารู้ว่าทุกขวด ยังเก็บความรักนั้นไว้ไม่เคยจางหาย เขากอดขวดไว้แน่น เหมือนกอดความทรงจำของทั้งชีวิต ลมหายใจอุ่นๆพ่นไอออกมาในยามดึก ราวกับโลกยังเงียบ แต่เต็มไปด้วยเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน วันต่อมา เขากลับมาที่บริษัทแต่เช้า เดินไปยังแผงรีไซเคิลต้นแบบ หยิบกระดาษแผ่นหนึ่ง และเขียนคำสั่งใหม่ ลงบนบอร์ดหน้าห้อง ตั้งโครงการขวดจากบ้านคุณตา เปลี่ยนขวดพลาสติกเก่า เป็นของใช้สำหรับเด็กที่ถูกทอดทิ้ง เสียงพนักงานเริ่มซุบซิบ บางคนยิ้ม บางคนถามว่าโครงการนี้จะได้อะไรกลับมา เขาตอบเบา ฮ่าฮ่าได้คนที่เคยถูกทิ้งกลับคืนมา ไม่นาน โครงการเริ่มต้น คนจากหลายที่ส่งขวดมาร่วม บางขวดมีข้อความ บางขวดมีรูปภาพ หลายใบมาจากบ้านที่เคยเงียบเหงา หนึ่งในขวดนั้น มีจดหมายเขียนด้วยลายมือเด็ก แม่บอกว่าพ่อไม่กลับมาแล้ว แต่ผมยังรออยู่ทุกคืน นี่คือขวดที่พ่อเคยใช้ดื่มน้ำวันสุดท้าย เขาอ่านจดหมายนั้น แล้วเงียบไปนาน มือแน่น สายตาแดง คุณตาเคยบอกเขา ขวดอาจเป็นแค่ของไร้ค่า แต่เมื่ออยู่ในมือของคนที่เห็นค่า มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายปีผ่านไป บริษัทของเขาขยาย แต่ยังมีห้องหนึ่ง ชื่อว่าห้องเก็บขวดของคุณตา ไม่มีใครกล้าแตะ ภายในมีถุงใบเดิม มุมเล็กๆที่ยังเก็บกลิ่นอดีต และภาพถ่ายคุณตาติดบนผนัง ทุกคืนที่เขาอยู่คนเดียว เสียงขวดเบาๆจะดังขึ้นจากในห้องนั้น ครุ้งคริ้ง เหมือนเสียงลมหายใจ ของความรักที่ไม่เคยหมดอายุ บางคืน เมื่อฝนตกหนัก ฟ้าแลบสว่างวาบทั่วท้องฟ้า ไฟในบริษัทกระพริบ และกลิ่นเปียกชื้นจากถุงขวดเก่าก็ลอยออกมา พนักงานเวรดึกเคยเล่า ว่าเห็นเงาคนเดินผ่านกระจกในห้องนั้น ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย บางคนบอกว่า ได้ยินเสียงชายชราพูดกับเด็ก เสียงอ่อนโยนช้า ฮ่าฮ่าเหมือนเล่านิทานให้หลานฟังก่อนนอน และทุกครั้งหลังเสียงนั้น ขวดบางใบที่เคยวางไม่เป็นระเบียบ จะเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นจัดมันให้ คืนหนึ่ง หลานชายในวัยผู้บริหาร นั่งทำงานจนดึก เขาเดินผ่านห้องนั้น แล้วหยุด เพราะได้ยินเสียงแผ่วเบา เป็นเสียงเรียกชื่อของเขา ชื่อเล่นที่คุณตาเคยใช้เรียก น้ำเสียงนุ่มลึกชัดเจน เขาผลักประตูเข้าไป ภายในห้องมืดสนิท มีเพียงแสงจากไฟฉุกเฉินที่กระพริบ เขาเดินไปที่ถุงขวด มือเอื้อมแตะ ทันใดนั้น ลมเย็นพัดแรง เหมือนมีอะไรผ่านตัวเขาไป ขวดในถุงสั่นไหว มีเสียงขวดใสใบหนึ่งกลิ้งออกมาเอง หยุดตรงหน้าเขา เขาหยิบขึ้นมา ภายในมีกระดาษม้วนเล็ก ฮ่าฮ่าเขาคลี่มันออก บนนั้นมีลายมือคุ้นเคยของคุณตา หลานรักอย่ากลัวสิ่งที่คนมองไม่เห็น เพราะความรักของตาจะอยู่กับหลานตลอดไป เขานิ่ง น้ำตาไหลเงียบ หัวใจอบอุ่นราวกับถูกโอบด้วยอ้อมแขนที่จากไปนาน เขากลับออกจากห้อง ปิดประตูเบา ฮ่าฮ่าและพูดกับตัวเอง ผมจะเก็บขวดต่อไปครับตา ไม่ใช่เพราะมันมีค่า แต่เพราะมันมีความหมาย เช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศอบอุ่นกว่าทุกวัน เขาเดินเข้าบริษัท ถือขวดใสใบหนึ่ง ที่ด้านในมีจดหมายลายมือของเด็กคนใหม่ เขาวางไว้บนโต๊ะกลางห้องประชุม รอบโต๊ะมีเด็กๆที่โตขึ้น บางคนกลายเป็นผู้จัดการ บางคนเปิดบริษัทรีไซเคิลสาขาใหม่ เขายิ้ม มองใบหน้าแต่ละคน แล้วพูดช้า ฮ่าฮ่าวันนี้คือวันครบรอบ 40 ปีของบริษัทเรา จากขวดใบแรกของคุณตา ถึงขวดใบนี้ที่เด็กคนล่าสุดเขียนว่า หนูอยากให้ขยะกลายเป็นของขวัญ ทุกคนเงียบ ขวดใสอยู่ตรงกลางโต๊ะ แสงแดดส่องกระทบมัน เกิดประกายรุ้งอ่อน ฮ่าฮ่าเขายืนขึ้น ชี้ไปที่รูปถ่ายเก่า ติดอยู่บนผนัง ภาพชายชราก้มหน้า หิ้วถุงขวดหลังค่อม ยิ้มบางๆอยู่กลางกองขยะ ใต้ภาพมีข้อความ ที่เขาสลักไว้เองเมื่อ 20 ปีก่อน เขาเก็บขวดเลี้ยงหลาน แต่สิ่งที่เขาเลี้ยงจริง ฮ่าฮ่าคือความเชื่อว่าความรัก สามารถเริ่มได้จากสิ่งที่ถูกทิ้ง เสียงปรบมือดังขึ้นช้า ฮ่าฮ่าทีละคน แล้วกึกก้องไปทั่วห้อง เขายืนเงียบ น้ำตาไหลอย่างไม่รู้ตัว และในจังหวะนั้นเอง ลมเบาๆพัดผ่านกระจก ขวดใสบนโต๊ะสั่นเล็กน้อย ราวกับใครบางคนกำลังยิ้มให้จากที่ไกลแสนไกล เขายื่นมือแตะขวดใสเบา ฮ่าฮ่า หัวใจเต้นช้าลง เหมือนรับรู้ถึงการส่งต่อบางสิ่ง ในจิตใจลึกที่สุด เขาได้ยินเสียงคุณตาอีกครั้ง แผ่วเบาแต่มั่นคง ขอบใจนะหลานที่ไม่ลืมตา เขาหลับตาลง หายใจลึก และในความเงียบสงบ เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เคยเหน็ดเหนื่อย ทุกถุงขวดที่เคยแบก ทุกครั้งที่ถูกคนดูถูก ทั้งหมดนั้นไม่สูญเปล่า เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง รอบตัวเต็มไปด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มของเด็ก ฮ่าฮ่า ของพนักงาน ของคนที่เคยถูกทิ้ง แต่วันนี้กลับมีคุณค่า เขายิ้มกลับ พลางพูดกับทุกคนในห้องประชุม เราจะยังคงเก็บขวดต่อไป เพราะในแต่ละใบมีชีวิตของใครบางคนซ่อนอยู่ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้อบอุ่น เหมือนอ้อมกอดของคุณตา แสงแดดสาดเข้ามาแรงขึ้น กระทบขวดใส แสงสะท้อนกระจายไปทั่วห้อง และใครบางคนที่ไม่มีใครมองเห็น นั่งอยู่เงียบๆตรงมุมห้อง ก้มหน้ายิ้มเล็กน้อย ก่อนจะหายไปพร้อมแสงแรกของวันใหม่ เมื่อแสงจางลง ความอบอุ่นยังคงค้างอยู่ในห้อง เขายืนอยู่นิ่ง ฮ่าฮ่า สายตาไล่มองขวดทุกใบบนชั้น แต่ละใบคือเรื่องราว คือคำสัญญา คือชีวิตที่ได้รับโอกาสใหม่ เขาก้าวออกจากห้องประชุม เดินช้าๆไปยังลานด้านหน้า ที่เคยเป็นลานวางขยะเก่า แต่ตอนนี้กลายเป็นสวนเล็ก ฮ่าฮ่า เต็มไปด้วยต้นไม้ที่เด็กๆช่วยกันปลูก กลางสวน มีรูปปั้นขนาดเท่าคนจริง ชายชราแบกถุงขวด ใบหน้ามีรอยยิ้มที่อ่อนโยน ด้านล่างจารึกคำว่า คุณตาของทุกชีวิตที่เคยถูกลืม เขาหยุดยืนตรงหน้ารูปปั้น วางขวดใสใบหนึ่งลงที่แท่นหิน ภายในขวดนั้นไม่มีจดหมาย มีเพียงเมล็ดพืชเม็ดเล็กๆหนึ่งเมล็ด เขากระซิบ ตาครับ ผมขอปลูกมันต่อจากที่ตาเริ่มไว้ ลมอ่อนๆพัดผ่าน ใบไม้สั่นไหวเบา ฮ่าฮ่า เหมือนเสียงหัวเราะเงียบๆจากใครบางคน และที่ปลายสายตา เหนือยอดไม้สูงสุด เงาเลือนรางของชายแก่ ในชุดเสื้อเชิ้ตสีซีด ถุงขวดพาดบ่า ค่อยๆเดินจากไปในแสงทองของยามเช้า ไม่หันกลับมา แต่ทิ้งรอยยิ้มสุดท้ายไว้ ในหัวใจของทุกคน ที่ยังเชื่อในคุณค่าของสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เขายืนนิ่งอยู่นาน ปล่อยให้สายลมโอบรอบตัว เหมือนอ้อมแขนเก่าๆที่คุ้นเคย เสียงเด็กๆดังขึ้นจากด้านหลัง พวกเขาวิ่งเล่น หัวเราะ และในมือของแต่ละคน มักมีขวดใบหนึ่งเสมอ ขวดที่พวกเขาวาดสี เขียนฝัน ใส่ความหวังไว้ภายใน เขาหันกลับ มองเด็กๆเหล่านั้นด้วยสายตาอ่อนโยน เหมือนคุณตาเคยมองเขา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง ตะโกนจากมุมสนาม คุณลุง หนูอยากเป็นประธานบริษัทแบบคุณ เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าเดินเข้าไปใกล้ แล้วนั่งยองๆตรงหน้าเด็กชาย เขาวางมือลงบนบ่าของเด็กคนนั้น สบตาแน่นิ่ง ก่อนจะพูดว่า งั้นเริ่มจากเก็บขวดให้ได้วันละหนึ่งใบก่อนนะ แต่อย่าลืมในขวดใบนั้นต้องมีหัวใจด้วย เด็กชายพยักหน้าแรง ฮ่าฮ่าดวงตาเป็นประกาย เหมือนเขาเมื่อยังเป็นเด็ก เดินตามหลังชายชราหลังค่อมคนนั้น เขายืนขึ้น มองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้ม รู้ดีว่าทุกวินาทีต่อจากนี้ คือการส่งต่อไฟ ที่ไม่เคยดับลงเลย และแม้ชายแก่ในวันนั้น จะไม่อยู่ให้เห็นอีกแล้ว แต่ในทุกเสียงหัวเราะ ทุกขวดที่ถูกเก็บ ทุกความฝันที่ถูกเขียนลงกระดาษ คุณตายังคงอยู่ เฝ้าดูอยู่เงียบ ฮ่าฮ่าในทุกที่ที่ความรักยังไม่ถูกทิ้ง เสียงนกเริ่มร้องเบา ฮ่าฮ่าแสงอาทิตย์ลูบไล้ผ่านยอดไม้ อากาศยามเย็นอบอวลด้วยกลิ่นดินและแสงแห่งความหวัง เขายืนมองภาพเบื้องหน้า เด็กๆกระโดดข้ามแอ่งน้ำ หัวเราะลั่น ใบหน้าเปื้อนฝุ่น แต่ในตาเปล่งประกาย ขวดพลาสติกถูกวางเรียงบนโต๊ะไม้ เต็มไปด้วยลวดลายและสีสัน แต่ละใบมีข้อความ บางใบเขียนว่าบ้านในฝัน บางใบเขียนว่าอยากให้แม่ยิ้ม บางใบมีแค่หัวใจเล็กๆสีแดง เขาเดินเข้าไปใกล้ อ่านข้อความเหล่านั้นทีละใบ หัวใจค่อยๆเต้นแรง เหมือนตอนเด็กที่เคยเปิดถุงขวดของคุณตา แล้วเจอเศษเหรียญเพียงไม่กี่บาท แต่รู้สึกเหมือนขุมทรัพย์ เด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหา เธอยื่นขวดให้เขา พูดเบาๆ ว่า ในนี้มีความลับข้าหนูอยากให้ลุงอ่านคนเดียว เขารับมา ขวดใสธรรมดา ด้านในมีเศษกระดาษพับเล็ก ฮ่าฮ่าเขาเปิดออก ตัวหนังสือเขียนด้วยดินสอจาง ฮ่าฮ่าขอบคุณที่ไม่ทิ้งหนูเหมือนคนอื่น หนูจะโตขึ้นแล้วสร้างที่แบบนี้ให้คนอีกมากมาย เขานิ่ง น้ำตาซึม ไม่มีคำใดในโลกเพียงพอสำหรับความรู้สึกในตอนนี้ และทันใดนั้น สายลมแรงวูบหนึ่งพัดผ่าน ขวดทั้งหมดสั่นไหวพร้อมกัน แสงแดดสะท้อนแวววาว เหมือนทุกขวดมีดวงตา มีชีวิต เขาหลับตาลงชั่วครู่ สูดลมหายใจลึก และรู้ในวินาทีนั้นว่า แม้ร่างของคุณตาจะหายไป แต่จิตวิญญาณของเขา ยังคงซ่อนอยู่ในทุกขวด ทุกหัวใจที่ยังไม่ถูกลืม เขาลืมตาขึ้น ยิ้มกว้าง แล้วพูดกับเด็กๆรอบตัว วันนี้เราจะเริ่มเก็บโลกทั้งใบให้อยู่ในขวดกันเถอะ เด็กๆส่งเสียงเฮดังพร้อมกัน เหมือนสายลมอบอุ่นที่พัดผ่านหัวใจทุกคน พวกเขาวิ่งไปหยิบถุงผ้า บางคนหิ้วกล่อง บางคนคว้าขวดที่ยังไม่ได้ตกแต่ง แต่ละคนเริ่มเดินไปคนละทิศ บางคนเดินไปริมรั้ว บางคนลงไปยังลานหลังบริษัท เขายืนมองภาพนั้น เหมือนมองย้อนอดีต ในภาพซ้อนของคุณตา ที่เคยลากถุงขวดไปสุดถนน ในวันที่ไม่มีใครมองเห็นคุณค่า ตอนนั้นเขายังเด็ก ยืนหลบมุม อายเพื่อน ที่มีคุณตาเก็บขวดขาย แต่วันนี้ เด็กหลายคนเดินอย่างภูมิใจ ถือขวดอย่างมั่นคง เหมือนถืออนาคตในมือ เขาเดินกลับเข้าบริษัท หยิบกล่องไม้ใบเก่า ที่เคยซ่อนไว้ใต้โต๊ะทำงาน ภายในมีของเพียงไม่กี่ชิ้น สมุดบันทึกเก่า เสื้อตัวจิ๋วที่คุณตาเคยเย็บให้ และขวดใสใบหนึ่ง ใบแรกที่เขาเคยให้คุณตาเก็บ เมื่อครั้งยังไม่เข้าใจความหมายของมัน เขาหยิบขวดใบนั้นขึ้นมา แสงจากหน้าต่างสาดกระทบ เผยให้เห็นคราบฝุ่นเก่า แต่ภายในกลับมีประกายเล็ก ฮ่าฮ่าเหมือนบางอย่างยังไม่ดับ เขายิ้ม ยกขวดขึ้นแนบอก เหมือนกอดคำขอโทษ ที่เขาไม่เคยพูดกับคุณตา ในวันที่ยังมีโอกาส และในความเงียบสงบของช่วงเย็น เสียงคุณตาก็กลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่จากภายนอก แต่จากข้างใน ตาไม่เคยโกรธหลานเลย แค่ดีใจที่หลานยังเก็บขวดใบนั้นไว้ เขาหลับตา น้ำตาไหล แต่ในหัวใจเต็มไปด้วยแสง วันนี้ ขวดที่เคยไร้ค่า กลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุด ในชีวิตของชายคนหนึ่ง ที่เคยเกลียดเสียงขวดกระทบกันในถุงผ้าเก่า ฮ่าฮ่าชายคนนั้น ยังคงกอดขวดใสไว้แนบอก แม้โลกจะหมุนผ่านไปไกล เขาไม่ใช่เด็กชายที่หลบตาผู้คนอีกต่อไป แต่กลายเป็นชายผู้สร้างโอกาส ให้เด็กอีกนับร้อย ด้วยหัวใจเพียงดวงเดียว ขวดใสใบเก่า ไม่ใช่แค่พลาสติก แต่มันคือรากของความหวัง ที่งอกงามในหัวใจของเด็ก ที่เคยรู้สึกต่ำต้อยที่สุด เขาก้าวออกมาจากห้อง มองท้องฟ้ายามเย็น ราวกับเห็นคุณตายืนยิ้มอยู่ตรงปลายทาง และที่ตรงนั้น ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่คือจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวใหม่ จากขวดใบหนึ่ง จากรักแท้ของคุณตา ที่ไม่เคยถูกรีไซเคิล เพราะมันไม่มีวันหมดอายุ